ตัวไหนเนี่ยจะสู้กับไอ้นี่ได้บ้างไดร์เป่าผม ดังขนาดนี้
โหล
ได้ยินชัดเปล่า
ชัด
อ๋อได้ยินชัดไหม
ชัดแต่ก็เสียงไกลหน่อย
อ๋อ อันนี้เป็นไงบ้าง
เปิดขึ้นไปฝุ่นเหรอ
ในตลาดตอนนี้นะคะมีหูฟัง True Wireless เยอะแยะมากมายเลยค่ะ วันนี้อุ้มเลือกมาเทียบกันทั้งหมด สาม แบรนด์ประกอบไปด้วย นี่เลยน้องถั่วนะคะ น้องถั่วตัวนี้เป็น Galaxy Buds Live ค่ะ ตัวที่สองนะคะ โตขึ้นมาหน่อยเป็นถั่วงอกนะคะ Airpods Pro นั่นเองค่ะ และตัวที่สามนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย Surface Earbuds น้องอ้วนกลมนะคะ สาม ตัว เดี๋ยวจะมาเทียบกันแล้วไปดูกันว่าอะไรที่เหมาะกับคุณ เออ บอกนิดนึง ไม่ได้ test เรื่องของแบตเตอรี่นะคะ ไม่มีเวลาพอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว test ประมาณนี้ก่อนละกันไปดูกันเลย ไป วันนี้มีกิจกรรมพิเศษนะคะ เดี๋ยวจะมาทดสอบดูว่านี่ทั้ง Samsung นะคะ Galaxy Buds Live หรือว่าจะเป็นตัว Airpods Pro นะคะ หรือว่าจะเป็นตัว Surface Earbuds ตัวไหนเนี่ยจะสู้กับไอ้นี่ได้บ้าง ไดร์เป่าผมนะคะ ทุกคนรู้อยู่แล้ว อ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้ดู อ่ะดังขนาดนี้ อ่ะเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวอุ้มจะโทรขึ้นไปข้างบนนะคะ โทรไปที่สตูโทรหาพี่บีมดูว่าเจ้าเครื่องไหนเนี่ยที่สามารถที่จะจัดการเรื่องของไมค์นะคะ ตัดเสียงรบกวนรอบข้างออกมาได้ดีที่สุดไปเริ่มกันเลยที่ตัวแรกนะคะ ไม่บอกนะว่าเป็นตัวไหนเนาะเดี๋ยวลองโทรลองฟังดูโอเคเริ่มที่ตัวแรกนะคะ อุ้มจะโทรแล้วนะเดี๋ยวอุ้มโทรขึ้นไปเลย ตอนนี้เปิดอยู่นะคะ ทุกคนได้ยินอยู่
อ๋อ
ฮัลโหล
ได้ยินชัดเปล่า
ชัด
ได้ยินไหม
ได้ยิน
เดี๋ยวจะร้องเพลงหนึ่งเพลงให้ฟังนะ หนูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวหนูมาลีมีลูกแมวเมียวตื้อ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  ได้ยินชัดปะเนี่ย
ได้ยินแต่ก็มีเสียง surround ด้วย
มีเสียงเซลาเหรอรู้เปล่าว่าเสียงอะไร
ไม่รู้หรอก
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวโทรต่อเครื่องต่อไป
โอ้เฉลย ตัวแรกนะคะ เบอร์หนึ่งนะคะ คือเจ้านี่ค่ะ เป็น Airpods Pro นั่นเอง ถือว่าทำได้ดีมากนะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยตอนที่อุ้มใส่อยู่แล้วเปิดเนี่ยก็คือได้ยินเสียงไดนะคะ แต่ว่าก็แทบจะแบบ คือยังสามารถที่จะคุยกันรู้เรื่องอยู่อะค่ะ อันนี้เป็นตัวแรกนะ ไปกันต่อละกันตัวที่สอง ลองฟังเสียงดู
ฮัลโหล
อ๋อ
ได้ยินหรือเปล่า
ได้ยิน
ได้ยินชัดไหม
ชัดแต่ก็เสียงไกลหน่อย
ถ้าเทียบกับเมื่อกี้เป็นไง
เหมือนตะกี้จะใกล้กว่าหน่อย
งั้นเดี๋ยวเราจะร้องเพลงกันนะ
อืม
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาถือยาวๆหรือว่างูมีเหี่ยวไหนงวงเหี่ยวว่าเงี้ยมีงูมีตาหางยาวจบ มาอันต่อไป
อ่า อันที่สองนะคะ คืออันนี้เสียงของเจ้าตัวนี้เลย Galaxy Buds Live ค่ะ อันนี้อุ้มก็ยังไม่ได้ยินเนาะว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวต้องขึ้นไปลองฟังดูข้างบนค่ะ ยังมีอีกตัวหนึ่งไปลองฟังดู
ฮัลโหล
อืม
อันนี้เป็นไงบ้าง
เปิดขึ้นไปฝุ่นเหรอ
เออ อ่ะ เดี๋ยวจะร้องเพลงนะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Bye bye.
และตัวที่สามนะคะคือนี่เลยเจ้า Surface Earbuds นะคะ ซึ่งเดาได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยน่าจะน่าจะเก็บเสียงรอบข้างเข้าไปได้หมดเลย เพราะว่าเมื่อกี้พี่บีมบอกว่าเปิดเครื่องดูดฝุ่นนะ แต่จริงๆเนี่ยเราเปิดไดฟ์นะคะ เราเปิดไดฟ์อันเนี้ยแบบเนี้ยทั้งสามตัวเลย ตัดสินใจเอาเองแล้วกันนะจ๊ะว่าไมค์ของใครเนี่ยน่าสนใจสุด mission ที่สองนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะโทรไปหาแม่เนี่ยแหละ แล้วก็จะเปิดไดไปด้วยนะคะ เป็นการอุ้มจะลองวัดดูว่าตอนอุ้มคุยเนี่ยอุ้มคุยรู้เรื่องไหมนะคะ แบบมีเสียงรบกวน เช่นสมมุติคุณมาอยู่แบบในที่เดินตลาดนัดเดินอยู่ใน บี ที เอส เสียงดังๆคนเยอะๆนะคะ เราจะยังคุยโทรศัพท์กับคู่สนทนารู้เรื่องหรือเปล่า งานนี้นะคะตัวบัตรเนี่ยอุ้มอาจจะขอตัดทิ้งเลยก่อน เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่มีเรื่องของเอ่อการไอ้นี่เลยนะ ตัดเสียงรบกวนใดๆค่ะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าแพ้ราบคาบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมาเริ่มตัวแรกจากการใช้ตัวเอ่อ AirPods Pro นะคะ เดี๋ยวอุ้มจะใส่พอใส่ปุ๊บเนี่ยข้อดีของมันสุดๆเลยคือแทบจะไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลยนะคะ เดี๋ยวอุ้มใส่ก่อนนะ โอเค ก็เดี๋ยวอุ้มโทรหาคุณแม่เลย โดยการเปิดไดไว้เหมือนเดิมนะคะ ฮัลโหลคุณแม่ นี่กำลังทดสอบหูฟังอยู่ ได้ยินเสียงอุ้มชัดเจนไหมคะ เสียงมันก้องเหรอ อ่ะ งั้นเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ ถ้าแบบนี้รู้เรื่องขึ้นไหมคะ ดีกว่าอะไรใช่ป่ะ แม่บอกว่าเสียงมันก้องๆนะคะ ตอนที่ใช้ AirPods Pro นะคะ ตอนที่เปิดไดก็จะยิ่งกล้องเนาะ พอปิดไมค์ปุ๊บก็กล้องน้อยลง อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องนะคะ ลองเอาตัว Buds Live เนี่ยโทรไปบ้าง ฮัลโหล แล้วอันนี้เป็นไงบ้างคะ เทียบกับเมื่อกี้ ยังก้องเหรอ แล้วเทียบกับตอนแรกๆของอันเมื่อกี้ ตัวนี้ก้องกว่าอีกเหรอ อ่ะ แล้วเดี๋ยวถ้าอุ้มลองปิดนะ ถ้าแบบนี้กล้องน้อยลงไหมคะ แล้วถ้าเทียบกับอันเมื่อกี้ อ๋อ อันนู้นกล้องน้อยกว่า ก็ถือว่าอันเมื่ออันเมื่อกี้คุยรู้เรื่องกว่าว่างั้น แม่บอกว่าถ้าเทียบกันแล้วนะคะ คุยด้วย AirPods Pro เนี่ยฟังรู้เรื่องกว่านะ คือห้องนี้มันก้องนะคะ ก็มันก็จะมีอาการก้องบ้าง แล้วก็เวลาเราเปิดตัวไดนะคะ การทำงานของตัว noise cancellation เนี่ย มันก็จะทำการปล่อยคลื่นเสียงออกมานะคะ เพื่อให้ตัดกับเสียงรบกวนข้างนอกเนาะ มันก็จะยิ่งฟังยากขึ้นนะคะ ยิ่งถ้าเรามีเสียงรบกวนข้างนอกเนี่ย เสียงดังค่ะ แต่ถ้าให้อุ้มเทียบในมุมของคนที่อยู่ในเสียงดังเนาะ อยู่ในแวดล้อมด้วยเสียงดังก็คือไดเมื่อกี้นะคะ อุ้มก็รู้สึกชัดเจนเลยว่าตัว AirPods Pro เนี่ยค่ะ สามารถที่จะทำเรื่องของการตัดเสียงรบกวนภายนอกเนี่ยได้ดีกว่าตัว Buds Live นะคะ อันนี้คือถ้าเทียบกันเนาะ ส่วนตัว Surface Earbuds ไม่ต้องพูดถึงอย่างที่บอกไปเนาะไม่ได้มีฟังก์ชันนี้อยู่แล้ว อันนี้คือเรื่องที่สองจ้ะบททดสอบที่สามของอุ้มนะคะ ก็คงจะเป็นเรื่องของเสียงเพลงแล้วกันเนาะแล้วก็ความแม่นยำกับการดูพวกแบบ Netflix แล้วก็เเวลาเขาพูดนะคะ มันตรงกับสิ่งที่เราได้ยินหรือเปล่าอันนี้คือเรื่องสำคัญเลยค่ะ อุ้มเนี่ยพอจะรู้คำตอบแล้วแหละเพราะเราใช้งานมาใช่ป่ะแต่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มที่ตัวแรกเลยละกัน อุ้ม Connect ตัว Surface นะคะ เข้ากับตัว Mate เอ็กซ์ เอส ของอุ้มค่ะ เดี๋ยวมาลองฟังกันเลยว่าคุณภาพมันเป็นยังไงบ้างนะคะอ่าอุ้มกด play ได้เลย อุ้มฟังไอศครีมนี่แหละ แล้วก็เลือกเป็นแบบไฮไฟนะคะ สูงสุดเลย เปิดดังที่สุดนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะดังมากๆในหูอุ้มตอนนี้ ลักษณะเสียงของ Surface Earbuds นะคะ อุ้มว่าออกมาแบบค่อนข้างจะกลางๆมากๆนะคะ เบสหนักไหมก็ไม่ได้หนักนะคะ แล้วก็คุณภาพโดยรวมอุ้มว่าค่อนข้างจะกลางจริงๆ อ่ะ ไปกันต่อนะคะ ไปดู Samsung Galaxy Buds Live บ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะ เดี๋ยวฟังกันเลย เปิดก่อน กดเชื่อมต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้ดีนะ เวลามือถือทำตัวหูฟังออกมานะคะ ยิ่งเป็นแบรนด์เดียวกันนะ connect กันแบบ easy มากง่ายมากๆนะคะโอเค connect เรียบร้อยนะคะ ก็ฟังได้เลย เดี๋ยวอุ้มเปิดเพลงเดิมสำหรับตัว Galaxy Buds Live ค่ะ มันจะสามารถที่จะ control บางอย่างได้ เช่นสมมุติ Equalizer นะคะ ต้องการจะปรับนะคะ คุณภาพของเสียงเนี่ย ให้เป็นแบบแนวไหน เป็นปกติ เป็นนุ่ม เป็น Dynamic ชัดเจน หรือว่า Boost ขึ้นมาก็ได้ Boost Treble ก็ได้นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเราเนาะ แล้วเดี๋ยวจะมาดูการควบคุมกันอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวไปฟังคุณภาพเสียงกันก่อน อ่ะ เป็นเพลงนี้นะคะ เพลงเดียวกัน Ice Cream แล้วก็เปิดนะคะ เป็นแบบ Hi-Fi เหมือนกัน เร่งเสียงนะคะ เสียงดังมาก โอ้โห เบสนี่แน่นมากนะคะ เหมือนที่อุ้มบอกไปเนาะ ตัวนี้ปรับ Equalizer ได้นะคะ ใครชอบเบส ใครไม่ชอบเบส สำหรับอุ้มชอบเบสนะ เบสแน่นมาก อ่ะ สิ่งที่แตกต่างกันเลยนะคะ คือคุณภาพเสียงของตัว Buds Live เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างจะคมชัดกว่าเนาะ นอกจากจะชัดเสียงดังกว่านะคะ แล้วก็เบสนะคะ มันมีการ boost ได้น่าสนใจมากเนาะ ก็คือตึงตึงตึงอย่างนี้เลยค่ะ ไปดูกันต่อนะคะ ที่ตัวนี้ค่ะ ตัว AirPods Pro นะคะ ตัวนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวอุ้มขอเชื่อมกับ iPhone ก่อน มาเลยเหมือนกันนะคะ มาฟังกัน เงียบกริบอุ้มไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลย โอเค เทียบกันนะคะ ถ้าถามอุ้มนะ ระหว่าง AirPods Pro กับตัว Buds Live นะคะ ถ้าเอาคุณภาพเสียงอุ้มชอบ Buds Live มากที่สุดใน สาม ตัวนี้ค่ะ ทั้งเบสแน่นนะคะ เสียงดังดีแล้วก็ฟังรู้สึกเพราะอ่ะ เออ แต่ว่าเสียงนะคะ ของตัว Airpods Pro เนี่ยเหมือนที่อุ้มเคยบอกไปตั้งแต่ตอนคราวที่แล้วก่อนที่อุ้มจะขายมันเนาะก็คือมันจะค่อนข้างจะแหลมเน้นโทนแหลมมากกว่านะคะ หูไม่ได้เทพ ขอย้ำอีกทีหูไม่ได้เทพ อันนี้เอาความความรู้สึกนะคะ ส่วนเจ้า Surface Earbuds สงสัยจะได้ขายเร็วๆนี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเรื่องต่อไป ไปต่อที่เรื่องของความ delay ดีกว่านะคะ ขอ test ด้วยการดูหนังแล้วกันดู Netflix นะคะ ว่ามัน delay ไหมเริ่มที่ Earbud เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวผมจะดูเรื่อง Friend Zone ค่ะ อ่า นี่อันแรกนะคะ มีความ delay อยู่นิดหนึ่งนะคะ มีความ delay อยู่นิดนึง ไปต่อค่ะที่ตัวนี้ ตัว Buds Live นะคะ ค่อนข้างจะตรงกว่านะ ถ้าเทียบกับตัว Surface นะคะไปดูกันต่อที่ตัว AirPods Pro ค่ะว่ามันมีความ delay หรือเปล่า อ่ะ ไม่ ไม่ได้รู้สึกว่า delay นะคะสำหรับตัว AirPods Pro นั่นเองค่ะ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีในเรื่องของการความแม่นยำเนาะ แล้วก็เออถือว่า delay น้อยมากค่ะ ตัวทั้ง AirPods Pro แล้วก็ตัวที่เป็น Galaxy Buds Live ด้วย เรื่องถัดไปนะคะที่อุ้มอยากจะเอามาเทียบให้ดูค่ะ คือเวลาใส่ที่หูมันเป็นยังไงนะคะ อันไหนเหมือนขี้หู อันไหนเหมือนอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันค่ะ เริ่มที่ตัวแรกนะคะ อุ้มจะลองใส่ตัว earbud ให้ดูกันก่อนว่า Surface Earbuds นะคะ ใส่แล้วมันเป็นยังไง มันใส่เป็นอย่างนี้ อ่ะ เป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดูสองข้างเลย ปึ๊บ แบบนี้นะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ถ้าหันข้างจะเป็นแบบนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นกัน มันก็จะเป็นแป้นกลมๆตัวนี้ แล้วมันก็จะสามารถที่จะ control นะคะ ผ่านแป้นตัวนี้ได้ ตัวนี้จะสามารถที่จะเร่งเสียงลดเสียงได้นะคะ โดยการเลื่อนนิ้วขึ้น เลื่อนนิ้วลง อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็แตะนะคะ เพื่อสองครั้งให้ไปแอป เอ่อ ไปเพลงถัดไป สามครั้งย้อนกลับมาอะไรแบบนี้ได้ค่ะ อันนี้คือ earbud เมื่ออยู่ในหูนะคะ เป็นอย่างนี้ ต่อที่ตัวนี้ละกันนะคะ Galaxy Buds Live ค่ะ อยู่ในหูเป็นอย่างนี้ เอาจริงต้องยอมรับนะคะว่าเวลาใส่ที่หูนะคะ ถือว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดสำหรับอุ้มเนาะ คือน้ำหนักเบาด้วยสวยด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนมีอะไรมาอุดหูไว้อย่างเงี้ย แต่ว่าไม่เหมือนมีขี้หูลงมาอะไรแบบนี้นะคะ นี่คือคอมเมนต์จากอุ้มนะ แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยใส่สบาย สามารถจะควบคุมได้นะคะ เหมือนกันแตะเพื่อรับสายนะคะ กดเพื่อข้ามไปเพลงถัดไปย้อนกลับได้ แล้วก็ยังสามารถตั้งได้นะคะ ว่าถ้าสมมติเราแตะเราค้างไว้เนี่ย จะให้เป็นการบอกว่าให้เปิดตัว noise cancellation หรือเปล่า หรือว่าจะให้เพิ่มเสียงก็ได้นะคะ เพิ่มเสียงได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็สามารถ control เรื่องของเสียงได้ค่ะ ตัวที่สามนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นในสามตัวนี้เป็นอันเดียวที่เป็น in ear นะคะ ตัวอื่นมันจะไม่ได้เป็น in ear เนาะแหมเนี่ยเนี่ย อันนี้นะคะ อันนี้ อันนี้จะไม่ใช่ in ear นะคะ ตัว earbud เนี่ย Surface earbud มันจะเป็นอยู่ over ear เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น over ear แบบแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าตัวนี้จะเป็นอันเดียวที่เป็น in ear ค่ะ ซึ่งจริงยอมรับว่าไม่ชอบเลย <laughs> เป็นคนใส่ in ear ไม่ได้นะคะ อ่ะ แล้วจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าใครนะคะชอบในเรื่องของการใช้งานแบบที่เป็นเอ่อ noise cancellation แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คือใส่เข้าไปสองข้างแล้วแบบ เงียบกริบนะคะ เป็น เป็นตัวเดียวที่เงียบกริบได้อะเออ ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ชอบก็อยู่ในหูจะเป็นประมาณนี้ ก็ลักษณะก็จะเป็นดูวิ่งผ่านก็รู้ว่าแบบ อ๋อ คนนี้ใช้ AirPods อะไรแบบนี้นะคะ ก็เทียบกัน สาม ตัวอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า อ่ะ เอาให้ดูอีกที อันนี้นะคะ หนึ่งนะคะ สองค่ะ ฮึบ สามค่ะ ฮึบ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ทั้งสามตัว ถ้าถามว่าอันไหนดูจะหลุดง่ายสุดก็คงจะเป็นอันนี้อะค่ะ ตัว Earbud นะคะ โดยรวมแล้วตัวอย่างมีคนถามมาเหมือนกันว่า Buds Live เนี่ยดูจะหลุดไหมนะ ว่าไม่หลุดนะ ไม่น่าจะหลุดง่ายๆค่ะ เพราะว่ามันอยู่พอดีกับหูเราตรงนี้เลยนะคะ ส่วนอันนี้ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว เพราะว่าพอมันเป็น in ear มันก็ล็อกอยู่กับหูนะคะ อันนี้ก็สามแบบสามสไตล์แล้วแต่คุณชอบ สุดท้ายนะคะ เรื่องของราคากันบ้างว่าทั้งสามตัวราคาเป็นยังไงนะคะ ตัว Surface นะคะ Earbud ไม่มีเข้าไทยเนาะก็หาเอาตามคนหิ้วนะคะ หิ้วได้ถูกสุดตอนนี้หาได้ แปดพัน บาทค่ะสำหรับตัว Surface Earbuds นะคะ มือหนึ่ง ตัว Galaxy Buds Live นะคะ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ก็วางขายแล้วนะคะสำหรับมือหนึ่งเช่นเดียวกัน ตัวนี้ค่ะ ตัว เอ่อ AirPods นะคะ ตัว AirPods Pro เนี่ย ราคาที่หาได้ตอนนี้สำหรับคนที่แบบบางคนเขาหิ้วมาของมาขายอะไรแบบนี้ มือหนึ่งเนี่ยหาได้ที่ หกพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยชอบแบบไหนเนาะ แล้วก็ราคาที่คุณไหวเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ค่ะ อ่ะ มีคนถามมาเหมือนกันว่าอะไรเหมาะกับใคร ถ้าใช้ iPhone อุ้มก็ยังอยากให้ใช้ AirPods Pro อยู่ดีนะคะ AirPods AirPods Pro อะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าใครจะใช้แบบตัดเสียงรบกวนก็ต้องเป็น AirPods Pro เนาะ ถ้าใช้ Samsung คุณก็เหมาะกับการใช้ Galaxy Buds อยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะ Buds Live ตัวนี้เนี่ยทำเครื่องออกมาได้ดีมาก อุ้มเนี่ยในสามตัวเนี้ย อุ้มอ่ะชอบ Buds Live มากที่สุด เพราะว่ามันสวยสุด <laughs> อันนี้ในความรู้สึกของอุ้มนะคะ มันสวยสุดแล้วเวลามันอยู่ที่หูเราก็รู้สึกว่าสบายสบายหูดีค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบแบบไหนเนาะสำหรับคนที่ใช้ Android รุ่นอื่นๆค่ะ อันนี้ก็คุณลองเลือกดูว่าตัวไหนเป็นยังไงค่ะ อย่าง Buds Live เนี่ยจะสามารถที่จะลงแอปพลิเคชันนะคะ Galaxy Wearable ค่ะ ในทุกแพลตฟอร์มเลยทั้งใน iOS แล้วก็ใน Android เวอร์ชันอื่นๆด้วยนะคะ รุ่นอื่นๆด้วยก็ใช้งานได้ในการปรับแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก base เอง หรือว่าการตั้งค่าว่าปุ่มต่างๆเนี่ยจะแสดงผลจะทำให้เกิดอะไร action อะไรบ้างค่ะ ทั้งสามตัวก็ประมาณนี้นะคะ แล้วใครมีคำถามอะไรก็ส่งมาด้านล่างแล้วกันเนาะ วันนี้หวังว่าจะได้คำตอบกัน วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ